ภูมิศักดิ์พรสุรภาพ ลูกคิดรุ่น ยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้จริงๆเรียนตามตรงรุ่นผมเป็นรุ่นที่ดังมาก ดังในสองกรณีถ้าเป็นวงการบันเทิงก็คือรุ่นลอยเบิร์ดธงชัยไม่อินไป นะครับ เรื่องจริงนี่เรื่องจริง แล้วรุ่นอีกแล้วก็ความดังอีกดังประเภทหนึ่งคือรุ่นไล่ผอครับ ถ้าจำกันได้นี่ไล่แบบ สุดๆอ่ะ แล้วหัวโจกอยู่นี่ครับ คนนี้ครับหัวโจก ครับก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ไม่มีทั้งทางด้านดีและด้านลบ มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด เป็นไปตามยุคสมัย แต่พออดีตผ่านไปมาถึงปัจจุบันถามว่ารุ่นไหนกูจำไม่ได้กูจำได้แต่สองรุ่นนี้คือรุ่นในเบิร์ดกับรุ่นไล่ผอ นะครับทีนี้ว่าความเป็นลูกคิดเรียนตามตรงว่า มันก็ได้อะไรหลายๆอย่าง มาแต่ละครั้ง เบิกบานครับ ยิ้มไหมแก้มปีครับ ความสุขมีไหมเต็มเปี่ยมครับ นี่คือหัวจิตหัวใจของ ความเป็นลูกคิด เวลาอยู่ข้างนอกเจอกันเฮ้ยมึงเป็นไงบ้างวะกูเหมือนเดิมว่ะแล้วมึงเหมือนเดิมเป็นยังไงกูก็ยังเตะฝุ่นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ฮะคือมันจะมีความทักทายแบบเต็มที่อ่ะไม่ไม่ใช่เหมือนกับทำงานครับครับเจ้านายเดือนกุมไข่ครับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมชอบครับในความเป็นลูกคิดและลักษณะนี้ก็คงคงไม่มีอะไรฝากต่อไปคือถ้างานหน้าต่อไปยินดีมาแล้วก็จะดึงมาตลอดตลอดไปขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในวันที่ห้าธันวาวันวันพ่อแล้วก็ปีใหม่ตลอดตลอดไปโรคภัยต่างๆไม่เกิดที่มีก็จงหายไปหมดมาลายสิ้นครับขอบคุณครับ